แล้วเมื่อกี้อนุมัติทำไมไม่บอกความจริง มันจะไม่สวยได้ไง
อ๋อ มาม่า
อมไปเอากรรไกรมาอม
ตามติดชีวิตมาดามเหมืองทอง วันนี้นะคะคุณผู้ชมจะบอกว่า เพิ่งตื่น เจฟฟี่จะมาทำผมแต่ว่าคุณผู้ชมย้อนกลับไปคือหม่าม้ามีปัญหากับเจฟฟี่ตัดผมทุกคลิป กลับไปเป็นเด็กไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไกลๆไปไกลๆเรื่องผมมาอย่าไปตัดแม่ไม่ชอบผมสั้น
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปดู reaction กันว่าถ้าให้นางทำให้คือจบปัญหาดราม่า หม่าม้า
อะไรอีก
มาม่าทำสีผมให้หน่อยได้ไหม
เอาอีกแล้วสีอะไรไหนดูซิ
สีดำ
แน่ใจ
นี่มาม่าดูใต้ร่มสีอะไรสีดำทำให้หน่อยนะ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 แค่ไปเอาแค่ไปเอาแค่ไป
ทุกทีเลยอย่างเงี้ยมัดมือชกหน่อยเดียว
เอาหน่อยเดียวพอหน่อยเดียวพออ่ะไปไปไป
โอเค
มาม่าทำเป็นไหมไม่
เป็นไหนดูซิ
ไม่เหมือนของป๊าป๊านะไม่เหมือนป๊าปกผมย้อมดำนะ
เอาอะไรเนี่ยมันสีม่วงอ่ะมันไม่ใช่สีดำเมื่อกี้
ไม่ มาม่าก็ในร่มมันก็เป็นสีดำมาม่าออกมาเห็นไหมมันแดดออกมันก็สะท้อนแสงไง
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเจฟแล้วเมื่อกี้อนุมัติทำไมไม่บอกความจริงสีดำสีดำ
เอ้าไม่ได้โกหกอ่ะดูไกลๆดูสีดำมาม่าดูยังไงสิมาม่าใส่แว่นไหม
ไม่ใส่แว่นก็เห็นพูดไม่เคยฟังเลยมาม่าอยากให้ผมสวยๆเวลาจับจะได้นุ่มมือ
อันนี้ก็สวยอ๋อมาม่า
มันจะไม่สวยได้ไงอมไปเอากรรไกรมาอม
มาม่า ไกลมาทำไม
ก็จะ ก็จะตัดไงสีดำสีดำเพียม่วงจะชัดเลย
โอ๊ยเจ็บมาม่าเบาๆมาม่าถามจริงๆมาม่าทำเป็นหรอ
ก็ตัดมาให้ตั้งแต่เด็กเนี่ยถามอยู่ได้ทำเป็นไหมอยากจะให้หัวแหว่งไหมเนี่ยมาม่าเอานิดเดียวมาม่าชอบผมยาวอยู่แล้วแน่ใจ
แล้วนี่ดูกรรไกรที่เรามีนะที่นี่ตัดหัวลูกเหรอ
เล็มปลายหน่อยนึง
โอ้ยมาม่าตัดทั้งทีแล้วอะมาม่าก็ตัดไปเลยครึ่งนึงไปเลย
อ่าเดี๋ยวมาม่าทำให้เล็มนิดเดียวก็พอ
มาม่าตั้งสติดีๆนะมาม่ามองเห็นไหม
มองไม่เห็นยืนได้ไหม
อ้าว
อ่าเดี๋ยวมาม่าตัดให้เนี่ยเอาขึ้นหน่อยเนาะ
อะไรเนี่ย ไม่มาม่าตัดไปเลยมาม่าตัดไปเลยตัดแล้วเหรอตัดแล้วเหรอมาม่าขอแค่ไม่แหว่งนะ เสร็จแล้วเหรออู
ปล่อยลงมามันจะได้วัดได้นั่งก็ยึกยึกยักยักกันนี้ก็ยืนกันยึกยึกยักยัก
้ หมูแล้วเหรอโอ้ไม่ได้เปลี่ยนทรงเลยมาม่าตัดหน้ามาให้ได้ไหมเหมือน blackpink อะเอาแบบลิซ่าไหม
อย่างเงี้ยดูดีแล้ว
ขิวแล้วนะ
เราตัดงวดนี้ต่อไปก็ไม่ต้องไปร้านละ
เธอมาม่าตัดสวยขนาดนั้นเลย
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาม่า เอามาม่าหวี
แล้วก็ม้วนแล้วก็เอาออกหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่ เบาๆมาม่าอ๋อเจ็บเบา
มีความอดทนเลย มันเยอะไปไหม
โอ้ตายแล้
เอาลองหน่อยนึงก็ได้เอามานิดนึงอ่ะตอนนี้หม่าม่าทำให้นะ
ว อ๋อต้องตัดข้างบนอ้า
อืมเอาไว้เป็นที่ระลึก
มันไม่เห็นสไลด์เลยอะ
อืมเชื่อใจน่ะ
โอเคไหม
โอเค ไม่ไล่ตั้งแต่ข้างนี้ไปเลยดีอยู่
โอเคโอเค
อ่าใช้ได้ใช้ได้โอเคมาสวยแล้วทีนี้ลองลงสีดูสิ ดีจังเลยเออ
อื อเหมือนที่ร้านเลยเหรอโอ้ดีมากเลยอันนี้ต้องทำอะไรกับอะไรอ่ะเฮ้ยนี่เขาบอกมัน
ฮะ ใส่กัน
number ด้วยอ่ะ number หนึ่งเอาไปใส่สองแล้วก็ไปใส่สามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ว้ายมันเป็นน้ำ
อ๋อป้ายป้ายเหมือนสระเลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก
คือเขย่ายี่สิบครั้งห้าหกเจ็ด แปด
นี่เขาเรียกเขย่า
สิบเอ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค โอ้
โอ้เป็นฟองอันนี้เอาเฉพาะช่วงปลายใช่ไหม
ไหนๆก็ไหนแล้วเอาเอาทั้งหัวเลยก็ได้นะ มาม่าต้องเท่ากันเราต้องสวยนะมาม่าจะเอาแบบแหว่งแหว่งแล้วเดี๋ยวเอาเพียมันล้อไม่เอานะ โอ้ยเบาๆ ทุลักทุเลมากเลยซาลอนนี้ผู้ช่วยก็ไม่มี กระจกก็ไม่มีไม่รู้ฉันทำอะไร แล้วไม่แบ่งผมมันจะเท่ากันหรอ
คิดว่าจะย้อมแต่ปลาย
ก็ย้อมแต่ปลายไงแม่แต่อันนี้มันเหลือๆก็เลยทำทั้งหัวไปเลย
ใช้วิธีขยำขยำเอาเลย
อ่ะเจ็บเจ็บมาม่าแกล้งทำไม
โอ๊ยขอโทษเอ๊ะ อยากสวยก็ต้องทนน่ะ
มาม่าดูคลิปกาน่าเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
มันไม่ได้นะ
มาม่าว่ามาม่าขี้บ่นแล้วตัวเองเนี่ยโหบ่นยิ่งกว่ามาม่าอีกทำไปบ่นไป
เดี๋ยวมาม่าเหงา เข้าใจไหม อ่ะเจ็
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
บ ช่างที่นี่มีประสบการณ์กี่ปีเนี่ย
ก็ตั้งแต่เธอเกิดนั่นแหละ <laughs> มีแต่คนติดต่อมามาม่ามาม่า ตัดให้หน่อยทำให้หน่อยอย่างเงี้ย
อ๋อจะคิดตังค์เท่าไหร่เจ๊คิดเปอร์เซ็นต์นะ ออกมามาอยู่ในช่องเจ๊อะ
<laughs>
ของมันมันทั่วหรือยังตอนเนี้ยมันจะแหว่งโอ๊ยโอ๊ย
บ่นอยู่ได้ถ้าบ่นอย่างนี้นะคราวหน้าไม่ต้องมาเรียกมาม่าให้ทำเลยไปที่ร้านเลยมันก็โอเคอยู่นะเจฟ
ดีตรงที่มันไม่เหม็นเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เนาะ มาม่าโหวตสีอะไรตอนที่โหวตตอนที่คุณผู้ชมโหวตมา
มาม่าหมดตัวสีสีหนึ่ง
สีหนึ่งสีเขียวมาม่าคิดว่าสีดำใช่ไหม
ใช่
มาม่ามันเขียวโหอันนั้นเขียวนะโอ้ยมันมันไม่ฉ่ำอ่ะ
งั้นก็ต้องใส่โคนไล่ลงมานะ
อย่างนี้เลยนะ
โอเค พอพอพอเดี๋ยวมันจะไปเปื้อนเลอะหน้า
มือหนักเหมือนกันนะเนี่ยซาลอนนี้
โอ้ยมันชุ่มฉ่ำมากเลย
โอเคโอเคโอเค แปะเลยนะ พอแล้วนะ ไม่รู้แล้วไปกินข้าวละ บ๊ายบาย
A few moments later.
ผ่านนะ
ผ่านผ่าน
happy ไหม
happy มันเป็นไฮไลท์หมาม่าว่ามันโอเค
แล้วตัดปะตัดแบ่งไหมมาม่าตัดแบ่งไหม
ไม่แหว่งสวย
แสดงว่าครั้งหน้าก็ไม่ต้องเสียเงินเนาะมาม่าทำให้
ใช่หมาม่าทำให้
โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมมาก ๆ ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นว่าครั้งหน้าเจฟฟี่จะส่งอะไร แล้วมาพบกันวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อมามามารับไหม
ย
อยากให้ทำสีให้มามารับไหม
ให้เจ๊เป็นผู้จัดการแล้วกัน <laughs>
<laughs>